สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Pai Jidapa Channel จะมาแนะนำวิธีการตัดต่อแล้วก็จับจีบที่บ่านะคะ ซึ่งบทเรียนนี้นะคะจะเป็นบทเรียนแบบเริ่มต้นสำหรับช่างมือใหม่นะคะ ช่างมือใหม่ที่เรียนนะคะ บทเรียนแรกๆก็คือการตัดต่อจีบนะคะ จะตัดต่อตรงไหนก็จะก็จะมาดูวิธีกันนะคะ ว่าเขาตัดต่อกันแล้วเข้ารูปยังไงนะคะ ส่วนข้างล่างนะคะ ใครจะไปใส่เป็นกระโปรงแบบไหนก็ตามใจจะ create นะคะ เรามาดูวิธีการตัดต่อกันนะคะ ว่าเขาทำกันยังไงนะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาไผ่มีวิดีโอใหม่ๆมานำเสนอนะคะ เรามาดูวิธีทำกันได้เลยค่ะ เริ่มจากนำแพทเทิร์นแม่แบบขึ้นมานะคะ ปิดเกล็ดคอหนึ่งเซนติเมตรก่อนเลยนะคะ แพทเทิร์นที่ไผ่นำมาแนะนำนะคะ จะเห็นว่าไม่มีเกล็ดที่ไหล่ เนื่องจากว่าไผ่ปิดเกล็ดที่ไหล่แล้วมาเปิดที่บ่าหน้านะคะ จะเห็นว่าที่บ่าหน้าเกล็ดจะกว้าง เพราะว่าไผ่ทำการปิดเกล็ดที่ไหล่แล้วมาเปิดที่บ่านะคะ ก็เลยเกล็ดที่บ่าก็จะกว้าง อันนี้เป็นการย้ายเกล็ดนะคะ ปิดเกล็ดคอค่ะ ลดคอหน้าลงสองเซนติเมตรนะคะ แล้วก็ขยายคอกว้างหนึ่งเซนติเมตร ในตัวอย่างนะคะไผ่จะทำเป็นเสื้อคอกลมติดนะคะ ส่วนใครจะไปทำคอแบบไหนก็ได้นะคะไผ่จะมาแนะนำวิธีการตัดต่อแล้วก็แยกจีบค่ะ อันนี้ไผ่จะแสดงวิธีการทำคอกลมนะคะ เป็นกลมติด ส่วนใครจะนำวิธีการนี้ไปทำกับคอแหลมหรือว่าคออย่างอื่นก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกัน จากเส้นไหล่นะคะ วัดลงมาสี่เซนติเมตรค่ะ หรือถ้าใครตัวใหญ่ใช้ห้าเซนติเมตรก็ได้นะคะ เพื่อมาให้ดูว่าสูงเกินไป ตัวอย่างใช้สี่เซนติเมตรค่ะ เส้นบ่าตรงนี้นะคะ เราจะแบ่งครึ่งก่อนนะคะ แล้วก็เฉลี่ยให้ได้เท่าๆกัน ในตัวอย่างไผ่แบ่งครึ่งแล้วแบ่งออกข้างละสามเซนติเมตร ขึ้นอยู่กับ ความกว้างของไหล่ในแต่ละคนนะคะ ถ้ากว้างมากกว่านี้อาจจะเพิ่มเป็นสี่จีบ หรือว่า เอ่อเฉลี่ยให้ดูเท่าๆกันนะคะ ขีดเป็นสามช่องนะคะ จากจุดอกนะคะ แล้วตีขึ้นมาตามตัวอย่างเลยค่ะ สามเส้นนี้เราจะตัดแยกนะคะ เพื่อทำจีบ หรือจะรูดก็ทำวิธีเดียวกันนะคะ ปิดเกล็ดบาร์ค่ะ สั้นแค่เอวค่ะ ทำเครื่องหมายไว้นะคะว่าตรงนี้เป็นไหล่ เมื่อตัดออกมาแล้วจะได้ไม่ต่อผิดนะคะ ตัดเส้นบ่าชิ้นบนออกนะคะ ตัดแยกแต่ละเส้นที่เราขีดเอาไว้นะคะ เมื่อเราตัดแยกออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ในแต่ละช่องจะแยกออกเองโดยอัตโนมัตินะคะ หลายท่านอาจถามว่าแล้วแยกช่องแล้วเท่าไหร่ เมื่อเราปิดเกล็ดทั้งหมดนะคะ ช่องที่เราตัดออกจะแยกออกโดยอัตโนมัติ เราก็สามารถที่จะเฉลี่ยให้เขาเท่าๆกันได้นะคะ แยกช่องแล้วเท่าไหร่บอกไม่ได้นะคะ มันจะเป็นไปโดยอัตโนมัตินะคะ เมื่อเราปิดเกล็ดทั้งหมดนะคะ หากระดาษมารองค่ะ เราก็เฉลี่ยในแต่ละช่องให้เท่าๆกันนะคะ กะด้วยสายตาก็ได้ค่ะ ให้เท่าๆกันนะคะ เราจะทำตรงนี้เป็นทวิตเป็นรูดเป็นจีบ แล้วแต่จะ create เลยนะคะ วิธีการเดียวกันนะคะ จากนั้นแต่งเส้นค่ะ วิธีการแต่งเส้นนะคะ ให้ยึดเส้นสุดท้ายกับเส้นตรงคอกับเส้นตรงปลายไหล่นะคะ ตรงกลางอาจจะไม่ตรงกันก็ได้ เพราะตอนนี้เราแยกเขาก็จะไม่ค่อยตรงกัน ให้ยึดตรงปลายไหล่กับตรงคอไว้เป็นหลักนะคะ จากนั้นให้เราลองจีบดูค่ะ เพื่อแต่งเส้นให้เสมอกันนะคะ เมื่อแต่งได้เรียบร้อยแล้วเราก็ตัดเส้นให้ตรงนะคะ จากคอไปถึงปลายไหล่ โดยการยึดที่คอแล้วก็ยึดที่ปลายไหล่นะคะ เป็นการแต่งเส้นใหม่ ก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเห็นว่าตรงสีชมพูนั่นคือจีบนะคะ สามจีบ สันทบผ้านะคะ สันทบผ้าตรงกลาง แล้ววางในลักษณะที่เห็นเลยนะคะ คลิปนะคะ คลิป ถ้าเราไม่กลิ้งเราก็คลิปนะคะ ให้รู้ว่าตำแหน่งจีบมันอยู่ตรงไหนนะคะ จะกลิ้งหรือจะคลิป ถ้าเป็นงานหน้าร้านก็ควรจะกลิ้งนะคะ แต่ถ้าเป็นงานอุตสาหกรรมก็ใช้คลิป เพราะเขาจะไม่กลิ้งใช่ไหมคะถอดออกค่ะ เราก็ลองมาจับจีบตามที่เราคลิปเอาไว้นะคะ ข้างละสามจีบ ตามที่เราทำมาร์กรอยเอาไว้นะคะ อ่ะจะออกมาเป็นแบบนี้เนาะ ทำอีกข้างหนึ่งค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาแผ่นบนมาตัดต่อค่ะอันนี้ไปเย็บจักมาแล้วนะคะ เย็บแผ่นบนติดกันกับแผ่นนี้แล้วมาลองรีดดูนะคะ ก็จะออกมาเป็นจีบตรงบ่า แต่ตรงเอวเข้ารูปนะคะ มันก็จะเป็นจีบเฉพาะตรงบ่า ไปถึงหน้าอกนะคะ จากเอว จากหน้าอกไปถึงเอวก็จะเป็นเข้ารูปค่ะ ก็จะออกมาตามตัวอย่างเลยนะคะ ต่อบาจีบข้างละสามจีบ หรือจะรูด หรือจะทำเป็นทวิต ก็สุดแต่จะ create นะคะ ส่วนข้างล่างนะคะ เราจะไปเอาย้วยมาใส่ต่อเอว หรือว่าเราจะไปต่อกระโปรงบาน กระโปรงสอบอะไรก็ได้ค่ะ แล้วแต่จะไป create นะคะ ไผ่มาแสดงวิธีการต่อบารุเอ่อต่อบาจับจีบให้ดูนะคะ ไผ่ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะ พบกับไผ่ใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้พอแค่นี้ สวัสดีค่ะ